สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Artwork นะครับ คือผมได้มีโอกาสดูหนังเรื่อง The Marvels ครับ เป็นเรื่องที่สนุกอยู่เรื่องหนึ่งเลยนะครับ แต่จากการดูผมได้แง่คิดอย่างหนึ่งครับ ที่แก้ปัญหาปมของเรื่องนี้ได้ คือการที่แคโรลเดนเวอร์หรือกัปตันมาร์เวลไม่ยอมพูดคุยกับ ดาเบนผู้นำวายร้ายเรื่องนี้ อย่างจริงจัง จึงทำให้เกิดปมปัญหาและลามกลายเป็นสงครามใหญ่โต ผมว่าปัญหา น่าจะแก้ได้ง่ายๆ โดยการที่เขาทั้งสองคนคุยกันตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะทำให้ ปัญหาไม่บานปลายขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดการคุยกันตั้งแต่แรก มันก็จะไม่มีหนังเรื่องนี้เกิด ดำเนินเรื่องมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่ก็คือเสน่ห์ของการทำหนังครับ โดยรวมการดำเนินเรื่องผมชอบนะครับทำได้ดี กว่าภาคแรกอยู่พอสมควรครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาสปอยแต่อย่างใดนะครับ ผมอยากจะขอ แชร์แง่คิดนะครับ แชร์กฎ4ข้อ ที่ คุยเพื่อเคลียร์เพื่อที่จะไม่เกิดปัญหาแบบนี้ครับ ซึ่งจะขออ้างอิงมาจากเว็บไซต์เด็กดี .com ครับ ข้อ1ครับ เปิดใจรับฟังและพูดคุยครับ เราจะเปิดใจต่อสิ่งที่ เขาคนนั้นต้องการจะพูดหรือบอกอะไรให้เราฟัง ในทางกลับกัน เราเองก็ต้องรู้จักซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตนเอง และพูดทุกอย่างไปตามความจริง แต่บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดทุกอย่างที่เราคิดครับ เพราะนั่นอาจจะทำให้การพูดดูแย่ลงได้ ข้อ 2 แยกแยะความเป็นจริงออกจากอารมณ์ครับ เป็นธรรมดาที่เมื่อความเห็นไม่ตรงกัน หรือหากคุยกันแล้วเกิดความขัดแย้ง และมักจะเกิดอารมณ์โกรธหรือโต้เถียงกัน และในอารมณ์แบบนั้นคำพูดที่ทำร้ายน้ำใจกัน อาจเกิดขึ้นได้ครับ ดังนั้นหากอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่กำลัง คลุกกลุ่นอยู่ ให้หยุดการพูด คุยไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ลองคิดทบทวนให้ดีว่าสิ่งที่เราพูดและได้ยินจากอีกฝ่ายนั้น เป็นอารมณ์หรือความรู้สึกจริงๆกันแน่ ข้อ 3 อยู่กับปัจจุบันครับ ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับ เราต้องนึกถึงแต่เรื่องที่กำลังพูดอยู่ครับ อย่าไปคุยหรือคุย เอาเรื่องในอดีตขึ้นมาคุยกัน เพราะนั่นจะทำให้ประเด็นในการพูดเบี่ยงเบนไปได้ครับ และข้อ 4 อย่าเดินหนีครับ อย่าได้เดินหนีไปก่อนที่การพูด การคุยจะจบสิ้นลงครับ เพื่อไม่ให้มันยืดเยื้อมากนัก เราสามารถ ต่อรองจำกัดเวลาก่อนหน้านั้นได้ เพื่อที่ทั้งสองฝ่าย จะได้ รู้ว่าการคุยนั้นในครั้งนี้จะยาวนานแค่ไหนครับ และคุยกันแบบเปิดใจให้จบครับ เพื่อที่จะได้ ไม่มีอะไรค้างคาครับ หวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังนะครับ รบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระและแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ After Work ขอบคุณมากครับ